นักชกจากพังงาเฉยเลยครับ ไม่รู้ว่าคุณคุณเอกใส่ข้อมูลพังงาอะไรมาไว้ครับ
เอา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้วางยาเอาว่าต่อยกสามครับขยับแล้วอู้ยแม่หลุดไปครับไม่รู้ศอกหรือหมัดนะครับซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอล
ไม่เกี่ยวนะ
พยายามจะเบียดปล้ำในขยมตีเข่าแล้วครับซุปเปอร์บอลแต่ยังปล้ำไม่ได้ยังตีไม่ได้รุ่งกิจนี่มีแข้งซ้ายยาวๆนะครับคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีลูกถีบด้วยวันนี้มานี่จุกจิกเลยมาชกในเกมตั้งรับนะครับรุ่งกิจปล่อยให้ซุปเปอร์บอลนี่เดินเบียดปล้ำในเอาตีได้ไม่ได้นี่แหละคือคำถามเลยครับวันนี้ เอาพยายามเดินตั้งแต่ยกแรกรุ่งกิจที่มีหมัดซ้ายตรงๆนะครับทิ่มไว้ก่อน ดูการขวาง วงในเอาจับได้แล้วครับตีได้ไม่ได้ครับ
จังหวะกดของลุงกิจครับดูดีครับซุปเปอร์บอลเองไม่สนใจครับจะกดยังไงก็กดไปครับขอเดินใส่ตีอย่างเดียวครับ แต่ว่ายังตีไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับเพราะว่าเขาเองก็ยังไม่ได้เดินแบบเต็มเครื่องครับขณะที่รุ่งกิจครับ วันนี้มาในเกมตั้งรับครับดักวางแข้งซ้ายวงในดูครับรัดมัดล็อกดันเข้าเชือกแล้วก็ตั้งไว้ครับ
ซุปเปอร์บอลนี่สูงกว่านะครับพยายามจะเบียดปล้ำใน เริ่มจะปล้ำได้ตีได้เหมือนกันดูนะครับล็อกได้แล้วนะครับตี ตีไปเรื่อยรุ่งกิจก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีสู้นะครับไม่ยอมให้ซุปเปอร์บอลนี่ปล้ำในได้ถนัดนะครับ วันนี้ดูแล้วเกมการชกนี่ สนุกแน่นะครับหนังชีวิตแน่ครับมวยคู่นี้
เอาครับแม่ศอกซ้ายซุปเปอร์บอลไม่โดนครับอ่ะดูในครับ ต่างคนต่างล็อกได้ดีแล้วครับสะพายแล่นทั้งคู่ แม่ล็อกดีตีไม่ได้ต้องแยกครับเปาโดง เดินต่อครับซุปเปอร์บอล ถีบนำเข้าไป รุ่งกิจตั้งรับวางตีนซ้ายครับแม่ติดบังซุปเปอร์บอลเดินต่อเบียดเข้าไปครับยกแข้งยกขาตีได้เด้งตีไปทีครับสวยดอกนี้รุ่งกิจพยายามจะโต้โต้ไม่ได้ครับมันติดเชือกกรรมการยังไงเอาสั่งเบรกครับเบรก เหนื่อยหน่อยแล้วครับเปาโด่งเพราะว่ามวยใหญ่ครับ
ถ้าเดินช้านี่จะโดนแข้งซ้ายนะครับรุ่งกิจนี่มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้โอ้โหจังหวะนี้บิดเหลี่ยมแล้วก็แทงนะครับโอ้ดูวงในดูล็อกในสู้ด้วยนะครับกดลงมานะครับตอนนี้ยังตีไม่ได้นะครับโอ้โหเอาละครับอยู่ในจังหวะการไล่แขนสู้กันนะครับวงใน
โอ้โห
โอ้พยายามกดสู้เลยครับ ใช้แรงเยอะเลยเลยครับรุ่งกิจครับ ซุปเปอร์บอลเดินเข้าหาครับแทงซ้าย เสียบเข่าขวาครับ
เอา ไปเข้าไปดูครับจังหวะนี้ยื้อมาเป็นทางด้านของรุ่งกิจครับ ที่เหลี่ยมดีกว่าครับอยู่ข้างบนครับหักซุปเปอร์บอลล้มลงไป เอาละครับลุยต่อครับซุปเปอร์บอลขึ้นมาไม่สนแล้วครับ เสียบขวาจับในได้แล้วครับรุ่งกิจยังไงตั้งไว้ครับ ซุปเปอร์บอลไม่ฟังเสียงแล้วครับเด้งตีไปเรื่อยรุ่งกิจก็มีเถียงมีทอนมีโต้คืนตลอดเหมือนกันครับ
บิดนะครับแต่ว่าซุปเปอร์บอลนั้นเดินเปิดเกมตลอดพยายามจะปล้ำในตีเข่าครับ
ได้ลูกตื้อลูกขยันแล้วครับทางด้านของซุปเปอร์บอลครับใส่เสื้อใหม่ออกพิมลศรีด้วยครับ เอาแล้วครับลุยเข้าไปครับเปิดเกมเดิน รุ่งกิจยกนี้ก็เดินเหมือนกันครับดูครับไม่ถอยแล้วครับ ตั้งรับดูเชิงมาสามยกยกนี้เปิดหน้าแรกเลยครับท้าชนท้าดวลเข่าครับเอาแล้วครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วครับแบบนี้ครับโอ้โหรุ่งกิจแม่ยกนี้นี่เหลือเชื่อครับออกมาฉายครับเลย
โอ้โหในช่วงพักยกนะครับคุณมิตรนครนะครับเข้าไปติวเข้มนะครับบอกไม่ต้องถอยนะครับให้ออกแข้งซ้ายวงในนี่ให้เด้งสู้รุ่งกิจเองนี่พื้นเพเดิมก็มวยเข่าเหมือนกันนะครับเอาละครับดูจังหวะการล็อกโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ยกนี้นี่ออกมาทำได้ดีนะครับรุ่งกิจ
วัดกันเลยครับวงในครับวัดกันเลยครับใครแข็งแรงกว่ากันครับ ตีเข่าขวาครับซุปเปอร์บอล แล้วพยายามดูครับขึ้นคอแต่ว่ารุ่งกิจเองก็ล็อกไว้เหมือนกันนะครับตีแล้วก็เหน็บคาไว้เลยครับ
แม่สถานการณ์นี้ต้องบอกว่ามันเบียดเหลือเกินแล้วครับดูไม่ออกครับต่างคนต่างทำได้ดี อยู่ที่จังหวะแล้วครับกินกันกิ๊กเดียวเท่านั้นแล้วครับอ้าวซุปเปอร์บอลลุยเข้าไปครับรุ่งกิจล็อกได้อ้าวไล่ซุปเปอร์บอลขึ้นคอได้ครับรุ่งกิจพยายามขวางขวางไม่ได้ครับแม่จังหวะนี้ตีกันไม่ถนัดด้วยกรรมการแยกอีกแล้วครับ
โอ้โห
ข้างในใช้แรงเยอะทั้งคู่ครับ วงในเนี่ยแล้วดูครับแม่จังหวะนี้ครับ ตัดล่างนิดนึงแล้วก็เสียหลักล้มลงไปลุกขึ้นมาเร็วเลยนะครับรุ่งกิจครับแทงเข่าซ้ายได้ครับซุปเปอร์บอลแล้วก็พยายามเนี่ยครับเก็บอาวุธของรุ่งกิจเอาไว้ครับ
เอาละครับวงในนี่สู้กันสนุกนะครับ เบียดเข้าไปซุปเปอร์บอลโอ้เตะตัดขานี่ล้มกลิ้งไปสองครั้งแล้วครับรุ่งกิจเสียรูปเสียเหลี่ยมไปมาดูนะครับพยายามจะเอาคืนเหมือนกันวงในปล้ำตียังตีไม่ได้ครับรุ่งกิจ
โอ้โห แม่เป็นเกมที่อึดอัดแล้วครับของทั้งสองคนนะครับเพราะว่ายังอยู่ในเกมกันเอามาดู
แม่พอเบียดไปแล้วพอปะทะไปแล้วเสียดสีไปแล้วดูซุปเปอร์บอลนะครับแข็งแรงกว่าเลยครับต้องดูเลยครับว่ารุ่งกิจจะแก้แบบไหนครับ
แม่
รุ่งกิจดูจะแผ่วไปนะครับ ล้มไปสองทีนี่ขึ้นมานี่ดูจะช้าลงไปเลยซุปเปอร์บอลก็ยังมั่นอกมั่นใจนี่นะครับอาศัยความแข็งแรงเดินเบียดไปเรื่อยปั้มไปเรื่อยโอ้โหเอาละครับถือว่าเป็นงานที่หนักของรุ่งกิจแล้วนะครับทรงนี้
แม่ต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้แล้วครับทางด้านของรุ่งกิจครับเพราะว่าในดูตรงนี้ครับทีต่อทีครับทางด้านของซุปเปอร์บอลนี่ดูเลื่อมๆแล้วครับ แต่ก็ใช่ว่ารุ่งกิจจะไม่มีทางนะครับ โอกาสยังมีแล้วครับต้องปรับแผนต้องต้องหาจุดเปลี่ยนสักอย่างครับรุ่งกิจ ดูครับยังคงปักหลักครับเดินเสียบเข่าสู้กับทางด้านของซุปเปอร์บอลครับ
โอ้โหดูเหนื่อยเลยครับเกมครับ พอไปวัดกำลังที่วงในแล้วแหม เห็นชัดเลยนะครับพยายามบิดมาแต่ว่าซุปเปอร์บอลแกแข็งครับจะบิดเหลี่ยมจะบิดคืนเหมือนกันครับรุ่งกิจก็ไม่ยอมล้มครับ ยื้อกันไปชันกันมาครับ
เรียกว่า เบียดถึงตัวตลอดนะครับ ซุปเปอร์บอลทำให้รุ่งกิจนี่จังหวะจะออกแค่รุ่งกิจนี่พยายามจะเดินออกต่อยหมัดฟันศอกนะครับ ซุปเปอร์บอลนี่ไม่สนล็อกเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ชิงเดินด้วยไม่ถอยยังไม่ถอยดูนะครับเอาบิดเหลี่ยมล้มลงไปสองทีเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะ ลุยได้เหมือนกันยกสุดท้ายจะทันหรือไม่ทันครับรุ่งกิจเดินรุกไล่ต่อยอย่างเดียวซุปเปอร์บอลนี่สวมหมวกกันน็อกแน่นเลยนะครับแล้ววงในนี่ก็โอ้โหเอาแล้วครับดูนะครับตอนนี้ล็อกเอาไว้ครับไม่ปล่อยให้รุ่งกิจนี่ได้ต่อยหมัดฟันศอกตามที่ได้รับคำสั่งมาในช่วงพักยกครับ
อาจจะไม่ใช่หนังเหมือนม้วนเดิมครับเพราะว่ารูปแบบเกมการชกนี่ต่างไปจากไฟแรกครับแต่ว่าผลการแข่งขันนี่อาจจะไม่ต่างไปจากเดิมครับวันนี้ต้องชื่นชมทางด้านของซุปเปอร์บอลครับที่วางแผนวางเกมมาค่อนข้างเนียบครับกดดันรุ่งกิจทำให้สถานการณ์ตอนนี้ครับดูว่าจะเหลื่อมๆแล้วก็ดูมั่นอกมั่นใจครับรุ่งกิจเองพยายามจะเดินเปิดเกมเพื่อหาโอกาสหาจังหวะพลิกเกมให้ตัวเองครับ แหมมาซ้ายดูเหมือนว่าน้ำหนักจะหวังผลอะไรไม่ได้แล้วด้วยครับบังลีตอนนี้
ดูว่าอ่อน ละทวยไปแล้วนะครับตอนนี้รุ่งกิจโดนหักล้มไปสองทีในยกที่สี่ ดูว่าไร้เรี่ยวแรงหมดเกลี้ยงเลยนะครับซุปเปอร์บอลนี่ดูตอนนี้จะคุมเกมด้วยความมั่นใจดูจะชกสบายแล้วรุ่งกิจไม่สนนะครับยังไม่ละความพยายาม ขยับเข้าไปเรื่อยนะครับพยายามจะออกหมัดฟันศอกแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
อ่ะก็ยังไม่ยอมครับยังพยายามลุยต่อครับ แต่ด้วยสไตล์การชกประเภทฝีมืออยู่แล้วนะครับไม่ใช่มวยบูบากาแรกด้วยครับ จุดเปลี่ยนเกมก็เลยแหมค่อนข้างที่จะหายากหน่อยครับ ท้ายๆครับปลายยกสุดท้ายนะครับ
สัญญาณสงบศึกมาไหม ก็ยังเดินอยู่ครับรุ่งกิจแต่ว่าเดินช้าแล้วครับตอนนี้ครับ ซุปเปอร์บอลเองนี่ไม่เอาแล้วครับมั่นใจครับไม่บวกไม่แลกครับมือสูงสูง เขาเรียกว่าสวมหมวกกันน็อกครับรุ่งกิจฮุกขวาต่อยซ้ายแล้วซุปเปอร์บอลกระแทกขวาคืนมาสองทีครับ
พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นดูลดน้อยถอยลงไปแล้วรุ่งกิจซุปเปอร์บอลก็มั่นอกมั่นใจนะครับตอนนี้คุมเกม ไม่เดินไม่ปะทะแล้วอาวุธมวยนี่ออกซ้ายทีขวาทีนะครับมีหมัดหน้าคอยแย่รบกวนเอาไว้ รุ่งกิจเองก็ไม่เร่งแล้วนะครับทำท่าจะยอมรับสารภาพเหมือนกัน พยายามเดินอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เรี่ยวแรงนี่ความแข็งแรงสู้ไม่ได้ครับ ซุปเปอร์บอลนี่แรงกว่าแกร่งกว่า สงครามบนเวทีนั้นสงบลงไปแล้วนะครับ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ นะครับก็หันไปชูมือให้ซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าเก้านะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลง